ครับสวัสดีอีกรอบนะครับ เดี๋ยวช่วยแชร์ไปด้วยนะครับช่วยแชร์ไปด้วยนะครับช่วยแชร์ไปด้วยอีกรอบตะกี้เมื่อเช้าไลฟ์สดไปรอบเลยนะ อ่าดูแล้วช่วยแชร์ด้วยนะครับ เอฟ ซี ช่วยแชร์ด้วยนะครับ อ่า นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณวัยรุ่นที่ไหนสวัสดีครับ อย่างนี้นะฮะตอนนี้เอ่อมันมีภัยมืดนะภัยมืดแต่ไม่เป็นไรครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความให้หมดนะครับเพราะว่าเมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนเนี่ยนะมันมีไลฟ์สดอยู่คลิปหนึ่งนะครับมันขู่ฆ่าผมด้วยนะครับมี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 คำคำขู่ฆ่าผมเลยนะครับ อ่าทุกคนเคยเห็นนะครับทุกคนรู้นะครับ อ่าที่ที่ใครเคยเห็นเนี่ยมีการขู่ฆ่าผมนะครับถ้าเผื่อผมเป็นอะไร เป็นอะไรหรือว่าผมโดนทำร้ายร่างกายมีคนคนเดียวเท่านั้นแหละครับคนคนเดียวเท่านั้นนะ นะคนคนเดียวเพราะว่าจริงๆผมไม่รู้จักตัวเขาเลยนะครับผมผมผมไม่รู้จักเลยคนคนนี้เป็นเป็นใครนะผมไม่รู้จัก นะไม่รู้จักแต่ว่าเขาอาจจะคิดไปเองนะครับว่าเอ่อ สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยเอ่อไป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 หมายหมายถึงตัวเขาหรืออะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับมันไม่เกี่ยวข้องกันเลย นะครับมันไม่เกี่ยวข้องเลยผมพูดถึงเอ่อคนชั่วทั่วๆไปนะคนชั่วทั่วทั่วทั่วไป นะฮะคนชั่วทั่วๆไป แต่อย่างนี้มันมีการขู่ฆ่าผมชัดเจนนะครับเมื่อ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 สองสองสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับนะเดี๋ยววันนี้ นะช่วยกระจายช่วยกระจายไปเลยนะครับมีการขู่ฆ่าผม อ่าขอบคุณครับคุณนนท์คนใหม่นะมันมีการขู่ฆ่าฆ่าผมนะว่า ถ้ากูฆ่ามึงได้กูจะฆ่ามึงแล้วนะครับ อ่าคำคำพูดนี้ลั่นอยู่นะจะตอนนี้เอ่อผมบันทึกไว้หมดแล้วครับบันทึกไว้หมดแล้วนะครับนะ นะครับแล้วก็ มีการขู่ฆ่าทุกคนน่าน่าเอ่อน่าจะรู้นะหมายถึงใครนะแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงใครนะผมผมก็พูดชัดเจนนะว่าผมหมายถึงคนชั่ว นะหมายถึงคนชั่วคนที่ชอบหลอกลวงประชาชนนะครับหลอกลวงประชาชนคืออย่างนี้ครับผมเห็นความไม่เป็นธรรมเนี่ยนะวงการพระเนี่ยมันต้องเล่นด้วยความเป็นธรรมนะครับเล่นเล่นด้วยความเป็นธรรมนะมีคนมากมายเนี่ยมากมายที่เสียเงินนะจากการ จากที่โดนโดนโดนต้มตุ๋นนะโดนหลอกลวงเนี่ยเสียเงินเสียทองไปนะฮะอันนี้เราพูดแบบจากใจจริงนะเราก็สงสารเขานะครับแล้วก็สงสารเขาว่าโอ้โหเงินบางทีทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันหายาก นะทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันหายากนะครับเราก็มาพูดเพื่อปกป้องสังคมนะครับปกป้องสังคมอย่างนั้นอย่างนี้นะหลายๆอย่างแต่กลับกลายเป็นว่าเออไปไป ไปขวางทางนะไปขวางทางนะซึ่งเอ่อคนที่ขายพระเก๊เนี่ยหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันมีจำนวนเยอะมาก นะครับมันมีจำนวนเยอะมากนะครับมันไม่ใช่ว่ามีแค่แค่แค่คนเดียวนะครับมันไม่ได้มีแค่คนเดียวในประเทศไทยผมก็พูดถึงรวมๆทั่วๆไปนะครับนะรวมๆทั่วๆไป เช่นซึ่งไอ้แก่นะไอ้แก่ทำไมคนคนคนในโลกนี่มันไม่มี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 มึงแก่อยู่คนเดียวหรือไง นะครับคนแก่มันก็มีเยอะแยะนะนะใครใครใครที่เคยดู Facebook เนี่ยนะเยอะนะครับมันมีพวกขายพระเก๊ทุกคนก็ไม่ใช่ว่า ไม่เห็นนะเห็นอยู่แล้วว่าคนขายพระเก๊น่ะแม่งมีเยอะแยะทั้งแก่หนุ่มผมเล่นพระมาเนี่ย หลายสิบปีนะฮะบางคนเนี่ยสมัยก่อนผมเดินเข้าท่าประชันนะเดินเข้าท่าประชันแก่แก่งากเลยยังเล่นของเก๊อยู่นะเขาเขาเขาก็เรียกกันแก่เก๋อไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับไม่เห็นมีปัญหาอะไรช่วยแชร์ไปด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์ นะฮะ อ่าคนแก่ก็อะไรมันก็อย่าเดือดร้อนสิครับอย่าเดือดร้อนนะครับอย่าเดือดร้อนนะเราเรามีอะไรถ้าคุณว่าผมผิดหรือถูกเราก็มาสู้กันทางคดี นะครับแล้วให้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 ความยุติธรรมเนี่ยตัดสินกันไป นะให้ความยุติธรรมตัดสินกันไปถ้า คุณ ผมถ้าคุณมั่นใจผมว่าคุณก็เราก็มาสู้กันทางคดีนะแต่ผมมั่นใจผมไม่ได้ว่าผมได้ปกนะผมพูดถึงคนชั่วทั่วๆไปทุกครั้งทุกคลิปเนี่ยผมโดยมากผมก็จะพูดนะนะไปไปไปดูย้อนหลังนะครับผมหมายถึงไอ้คนที่ชั่วชั่วนะครับคนที่ชั่วชั่วส่วนคนไม่ชั่วก็อย่าไปเดือดร้อนใช่ไหมครับ เอฟ ซี ผมมีพูดคำนี้นะครับอ่าแต่เนี่ยคนที่มันมาทำแบบนี้เนี่ยนะแสดงว่ามึงเนี่ยมึงเนี่ยเป็นคนชั่วนะแล้วมึงก็ไม่หวังดีนะกูไม่ได้กูหาว่ากูไปขัดผลประโยชน์มึงถ้ามึงไม่ได้ทำจริงมึงก็มึงก็อย่าเดือดร้อนมึงอยู่เฉยๆแต่ตอนเนี้ยมันมีมันมีภัยมืดนะฮะมีภัยมืดนะมาจะมาคุกคามผมนะครับไม่ต้องกลัวครับกล้องบ้านผมก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ กล้องนะมัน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 ส่องได้หมดแล้วครับส่องได้หมด นะเดี๋ยวจะหาไม่มีนะครับ อ่า นะ กล้องกล้องบ้านผมเนี่ยนะส่องออกไปถึงถึงหน้าบ้านเลยนะครับส่องไปถึงหน้าบ้านเลย นะครับกล้อง นะครับกล้อง กล้องวงจรปิดมีหมดแล้วครับที่บ้านผม นะครับ บอกให้รู้ซะก่อน นะครับส่องมานี่เห็นหมดแล้วครับ มึง จะยืนมุมไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 กูไปไปเอารูปก่อน นะไอ ไอไอไอคนที่คิดจะนั่นนะเดี๋ยวมึงจะตกเป็นผู้ต้องหานะครับ เนี่ยกล้องมีนะครับกล้องมีเนี่ยดูดูให้มันชัดๆนะครับกล้องเนี่ยนะครับ ส่องมานี่เห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนทุกทุกมุมมองนะครับ แล้วยังหน้าปากซอยอีกอีกหลายตัวนะครับปากซอยอีกหลายตัว นะครับปากซอยอีกหลายตัวเดี๋ยวก่อน นะฮะคุณเข้ามานี่ไฟผมส่องสว่างมากนะครับนี่ไฟสปอตไลท์นะเห็นทุกอนูนะครับ อ่าเห็นทุกมุม นะครับสปอตไลท์ เข้ามานี่เห็นเห็นทุกเห็นทุกมุมนะครับเห็นทุกมุมบอกก่อนเลย นะฮะยืนอยู่เนี่ยกล้องนี่มาเลยครับกล้องชัดครับชัด นะครับ เดี๋ยวแจ้งความแน่ฮะ นะเพราะฉะนั้นไอ้ใครคิดคิดจะนะมึงถ้ามึงไม่อยากจะตกเป็นจำเลยนะฮะ นะถ้าถ้าถ้ารูปพรรณชัดเจนนี่ผมเอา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 คุณข้อหา นะเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้กันเดี๋ยวก็รู้กัน นะผู้ใหญ่ผมก็พอพอพอรู้จักเหมือนกันบางบางท่านนะ เล่นกันตามในเนื้อถ้ามึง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 พูดว่าเล่นกันตามกฎหมายก็กฎหมายสิครับอย่ามาเล่นกฎหมู่แบบนี้นะ นะเดี๋ยวบอกให้รู้ก่อน นะครับ มีมีครับ มุมนี้ครับมีคนเห็นหมดนะครับมุมนั้นก็มีกล้องนะครับสักครู่ครับ เดี๋ยวจะขอไว้หมดเลย นะเพื่อนๆรู้กันนะครับคนคนที่มัน มันมีคนมันมีคนขู่ฆ่าผมนะฮะมันมีคนขู่ฆ่าผมนะ นะหาว่าผมไปขัดผลประโยชน์อะไรผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณเลยนะส่วนตัวก็ไม่รู้จักนะไม่รู้จักด้วยว่าคุณเป็นใคร นะไม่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 รู้จักไม่เห็นหน้าไม่เห็นตา นะ อ่าอ่าไอ้แกไอ้เหลา มันมีทั่วประเทศแล้วครับมันมีทั่วประเทศนะครับ อ่ามันมีทั่วประเทศอันนี้เป็นเป็นงานช่วยช่วยแชร์ไปด้วยนะช่วยแชร์ไปด้วย นะทุกคนรู้กันนะครับทุกคนรู้กันครับว่า ว่าเอ่อถ้าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันหมายถึงคนคนเดียวเท่านั้นเอง นะคนคนเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวผมผมจะพุ่งเป้าไปเลยคนคนเดียวเท่านั้นครับนะไม่ไม่ไม่มีไม่มีคนอื่นแล้วนะครับพุ่งเป้าไปเลย คนคนเดียว นะครับโอเคเดี๋ยวจะไปขอกล้องเขาแล้วนะเราจะไปแจ้งความลงลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับ นะฮะโอเคตามนี้นะครับขอบคุณมากครับทุกคนที่ที่ติดตามนะติดตามแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ให้ด้วยช่วยแชร์ไปด้วยนะฮะช่วยแชร์ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ